ครับผมอุดมสอลาบโสซิ่งมื้อนี้วันศุกร์มื้อนี้จะเฮ็ดเป็นลาบสุกติดมันซอยนะครับผมไปเบิ่งเฮ็ดจังไดครับผม นี่จะมีส่วนอันนี้ส่วนหาง เข้ครับเอิกเผาเอาส่วนใดก็ได้ครับผม เราจะมาซอย เฮ็ดเป็นลาบสุกซอยนะครับผมติดมัน นี่อันนี้จะนิ่มอันนี้จะนิ่ม อาจจะเฮ็ดเป็นลาบสุกซอย เอาแบบล้วนๆนะครับผม แซ่บคือกันครับผม ผมอำลำอำลำนะครับ มันกับเทคนิคกับพริกแพงกับบ่ยากปานใดครับสุกสุกกับดิบ มันก็คล้ายๆกันปรุงคล้ายๆกันครับผม นี่ การค้าการขายครับ มันก็โอเคครับผมลูกค้าครับประจำกับพ่อมีครับผม นี่ลาบสุกซอยก็ ซ้ำนี่แหละ แล้วก็ใส่เครื่องในนะครับใส่คะน้าตอนเช้ากับพ่อมีอ่านของครบนะครับตอนเช้าตัวตอนสายก็อาจจะของก็ อาจจะลอยล้อเมื่อเป็นบางอย่างนะครับ ยามมื้อเช้าก็โอเคไปเรื่อยครับผม ไปครับลงหม้อ นี่ ไปรอติดแก๊สมานี่ อ่าน้ำซุปนะครับ น้ำซุปลงไปแล้วก็เข้ากับไปเฮ็ดเป็นล้วนๆ ไปรอให้มันร้อนนะครับผมไป ครับผมนี่เอาแบบล้วนๆออกประมาณนี้เนาะครับผม นี่ลาบสุกติดมันซอยครับผมแซ่บคือกัน ขัวก็แซ่บ สุกก็แซ่บ ไปปรุงครับผมเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ใส่ชูรสนะครับผมผงแซ่บผงน้อยแล้วก็ข้าวคั่วจักสองช้อนเพราะว่ามันหลายพริกจักช้อนเครื่องพอตามความพอใจ น้ำปลาจองเครื่อง ดีจองเครื่องกี่เพียจักสองจอง นะครับ ต่อด้วย บักพริกซอยครับผมสร้างสีสัน เพิ่มความจี๊ดจ๊าดกินกับก็ได้ก็ดีขึ้นกันครับผม ตามด้วยใบมะกรูด หอมรวม เรื่องหอมแขกหอมรวม ครับผม นี่หน้าตาก็โอเคนี่หลักสุกก็ แซ่บเพื่อกันครับผมจัดไปเลยนะครับนี่สำหรับเช้าวันศุกร์นะครับผม ของแท้ลงจานครับผม ลงเลย ขัวก็แซ่บ ซุปก็แซ่บเพื่อกันครับผมซับได้ซอยก็ดี นี่อันนี้เฮ็ดกินนะครับผม แซ่บเพื่อกันครับผม อ่าไป เสร็จเรียบร้อยครับผมลาบสุกติดมันซอยครับผม แซ่บๆน้ำกันกับซอยอุดมครับผมลาบซิ่งไปครับผม